ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะโยมเนาะ ที่คนใจดีถูกคนใจดำทำร้ายไม่หยุดไม่หย่อน มีพื้นที่ให้คนใจดี ได้เหยียบยืนอย่างสง่าเถอะโยม หลายครั้งที่บางทีบางคนก็อาศัยความใจดีของคนบางคน แล้วก็ใส่ความใจดำเข้าไป จนกลายเป็นคนใจดีก็ไม่มีที่ยืน และคนใจดีก็ถูกทำร้ายซ้ำๆแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ โลกของเราคนใจดีเหลือน้อยลงเข้าไปทุกทีทุกที อย่าให้คนใจดำ ได้มีอำนาจมากกว่าคนใจดีนะโยม ในหน่วยงานในองค์กรในที่ทำงานของเราทุกคน ก็มีทั้งคนใจดำมีทั้งคนใจดี แต่ผู้ที่บริหาร จะมองออกว่าอะไรคือใจดีใจดำ และเราจะทำยังไงให้พื้นที่ของคนใจดำมีไม่มากเท่ากับพื้นที่ที่คนใจดีจะมีที่ยืน ไม่รู้โลกเราจะไปสู่ที่มืดหรือไปที่สว่าง ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ถ้าผู้บริหาร ไม่ใช่เป็นคนสองมาตรฐาน แต่บางทีก็ไม่มีมาตรฐานเลย ถ้าสองมาตรฐานก็ยังพอมีที่อิงว่ามาตรฐาน1 2แต่บางที ก็ไม่มีมาตรฐานอะไรเลย และเราจะมีคนดี ที่มีที่ยืนเหยียบยืนอย่างสง่างามในสังคมนี้ยังไง ก็คงต้องขอฝากไว้ให้เราท่านทั้งหลาย ได้รักษาคนดีกันเถิด คนดี จะได้มีอำนาจ ในการที่จะควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ให้เขามีที่ยืน จนกลายเป็นโลกนี้ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน เพราะมันมืดไปหมดทุกทาง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆ